สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เคยเจอปัญหานี้กันไหมคะ อย่างเวลาเราใช้ Excel ถ้าหากมีข้อมูลยาวๆ เวลาเราเลื่อนข้อมูลลงมาข้างล่าง หัวข้อมันก็จะหายไป ด้านข้าง คอลัมน์แรกก็จะหายไป ทำให้เราต้องเลื่อนกลับไปดูว่า หัวข้อของข้อมูลแถวหรือคอลัมน์นั้นคืออะไร มันยุ่งยากใช่ไหมคะ และที่สำคัญจะทำให้เราอ่านข้อมูลผิดพลาดได้ค่ะ สมมุติเรา mark ไว้ตรงนี้ จะตรึงแนวที่ C2 ขึ้นไป และ B3 ไปทางซ้ายนะคะ ขั้นแรก กดที่แถบเมนู View เลือก Freeze Panes หมายถึงการตรึงแนวนะคะ คำสั่งนี้จะตรึงแนวที่เรา mark ไว้ค่ะ
เมื่อเราเลื่อนลงมาจะตรึงแนวทั้งแถวและคอลัมน์
หากเราจะยกเลิกการตรึงแนว เลือก Unfreeze Panes เมื่อเลื่อนดูการตรึงแนวหายไปแล้วนะคะ
ส่วนคำสั่ง Freeze Top Row จะตรึงแถวบนสุดค่ะ
และคำสั่ง Freeze First Column จะตรึงแนวเฉพาะคอลัมน์ค่ะ เพื่อนๆลองปรับไปใช้กันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ